ต้นข้าวสุปรียาต้นข้าวดวลเพลงชิงทุนนะครับ ก็ กลับจาก เล่นที่ อีสานตอนใต้นะครับก็คือ บุรีรัมย์นั่นเองก็แฟนๆจากบุรีรัมย์ก็ให้ความต้อนรับอย่างอุ่นหนาฝาคั่งนะครับ รู้สึกว่าจะชื่นมื่นกันไปทั่วทั้งประเทศทั่วโลกเลยนะครับพี่น้องไม่ได้อยู่บุรีรัมย์ก็สามารถที่จะ ชมน้องต้นข้าวได้จากช่องทางออนไลน์ออนไลน์ก็หลายๆแพลตฟอร์มด้วยกันนะครับ กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับวันนี้พ่อใหญ่ก็จะมาอัปเดต เรื่องของน้อง ต้นข้าวนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับที่ไปเล่น ที่ ลีก <laughs> ลีกบุรีรัมย์นะ ก็แฟนๆลีกบุรีรัมย์ก็ เอฟ ซี บุรีรัมย์ก็และก็บริเวณใกล้เคียงก็ต้อนรับน้องกัน เป็นอย่างมากนะครับก็อีตอนจะจบนะมันจะเป็น มันจะเป็นประเพณีวัฒนธรรมของน้องต้นข้าวนะเป็น เป็นเพลงสุดท้ายนะจะก็ก็จะทำทะเลดาวกันนะฮะก็คือเอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วก็ เปิดไฟแล้วก็สายไปสายมานั่นเองนะครับก็เปิดไฟฉายถ้าไม่เปิดไฟฉายแล้วก็เปิดให้มันติดอ่าให้เปิดอ่าเครื่องหน้าจอก็ได้นะสายสายสายมันจะเป็นทะเลดาวจะดูสวยงามนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับคืนนี้ก็ที่กาญจนบุรีน้องต้องใช้มุกนี้หรือเปล่า พ่อใหญ่บอกว่าต้องใช้แน่นอนเลยนะ เอามาว่าพ่อใหญ่จะทายผิดหรือทายถูกนะฮะ น้องต้นข้าวนี้ก็เดินทางมาจากเป็น ศิลปินเปิดหมวกนะฮะก็ก่อนที่จะเข้ามาในรายการดวลเพลงชิงทุนนะครับ เส้นทางของชีวิตของ สาวน้อยยอดกตัญญูน้องต้นข้าวแชมป์ รายการดวลเพลงชิงทุนนะครับก็ จนกระทั่งสมัยสุดท้ายนะฮะ ก็ไม่ได้ไปต่อนะครับเพราะว่าหนูไม่รู้นะฮะ <laughs> ถ้าถามก็ตอบว่าหนูไม่รู้นะครับก็ นี่นะครับก็เลยไม่ได้เป็นแชมป์สมัยต่อนั่นก็เลย คืองานเยอะนะครับตอนนี้น้องก็มา ร้องเพลงตาม จังหวัดต่างๆนี้ก็ถือว่า ก็จะเอาเวลามาให้กับตรงนี้นะก็จะ น่าจะเป็น ทางทางออกทางที่ดีนะที่ มาเปิดความสุขให้กับ พ่อพ่อพ่อแม่แม่ต่างจังหวัดกันนะครับก็ถ้าเสาร์อาทิตย์นี้น้องๆก็คงจะเดินทางไปต่างจังหวัดได้ สบายๆนะครับถ้าเกิดว่าจะเป็นภาคเหนือหรือภาคใต้นี่นะครับต้องใจถึงหน่อยนะครับต้อง ต้องอ่า เหมาลำนะฮะเหมาลำเครื่องบินนะเครื่องบินเจ็ตนะให้น้องไปแสดงนะ ถึงจะไปกลับทันนะไม่งั้นก็คงจะลำบากนะต้องต้องใจปั๊มๆเลยนะฮะคนที่ทางภาคเหนือภาคใต้นะแล้วก็ทางโน้นนะทางพิษณุโลกทางอะไรนะ ถ้าเกิดว่าไม่เกินห้าร้อยกิโลนี่ก็โอเคก็ขับรถไปได้นะสี่ร้อย ห้าร้อยกิโลนะถ้าเกินนั้นก็โอ้โห มันเป็นการบริหารการจัดการเวลาลำบากนะครับ ก็เรียกว่าน้องต้นข้าวสุปรียานี่ก็เป็นขวัญใจ ขวัญใจชาวไทยเลยนะฮะขวัญใจลูกทุ่ง ขวัญใจลูกทุ่งลูกกรุงหมอลำเลยนะฮะถือว่าถือว่าก็เป็นเพลงนะ เป็นเราก็ต้องเสพเพลงนะฮะ น้องต้นข้าวนี่ก็เป็น เป็นแชมป์ดวลเพลงชิงทุนนะฮะ เป็นสาวน้อยวัย สิบสอง ปีจากกาญจนบุรีนะเดินทางเข้ามาแข่งขันในรายการดวลเพลงชิงทุน ก่อนฟันฝ่าอุปสรรคด้วยบทเพลงต่างๆนะจน จนกระทั่งได้เป็นแชมป์อันว่ายาวเลยนะทุกๆเย็นเนี่ย พ่อแม่แม่นี่ก็จะ รอนะรอจ้องอยู่หน้าทีวีตอนอาหารพร้อมกับอาหารเย็นนะครับ อ่าซึ่ง จะว่ามาแล้วต้นข้าวดวลเพลงชิงทุนเนี่ยก็ทุกคนก็รู้จักกันดีนะในตอนนี้นะครับ ตั้งแต่ เด็กจนโตนะครับน้องอาศัยอยู่กับคุณย่าเป็นหลักนะฮะและเริ่มต้น ความชอบในการร้องเพลงจากการมีคุณย่าเป็นต้นแบบนะฮะนี่นะครับคือมีคุณย่าเป็นไอดอลเหมือนกันเถอะนะครับ คอยสอนร้องเพลงให้ตั้งแต่เด็กๆนะซึ่งคุณย่าของน้องต้นข้าวนี่นะครับก็เคยเป็นนักร้องในร้านอาหารมาก่อนนะ และก็ชอบร้องเพลงคาราโอเกะที่ บ้านบ่อยๆทำให้น้องต้นข้าวนี่นะฮะมักจะขอร้องเพลงกับคุณย่าและ ทำให้คุณย่าเห็นแววว่าน้องต้นข้าวเนี่ย สามารถที่จะร้องเพลงได้จึงเริ่มผลักดันให้ เริ่มฝึกร้องเพลงมาเรื่อยๆนะครับจนกลายเป็นนักร้องของโรงเรียนตั้งแต่ ชั้นประถมนอกจากนี้น้อง ต้นข้าวนะครับยังได้รับการสนับสนุนจากคุณครูที่คอยสอนวิชาร้องเพลงลูกทุ่ง ซื้อชุดลำโพงในการร้องเพลงนะครับเปิดหมวกให้น้องต้นข้าวและพา ไปแข่งขันร้องเพลงอยู่เสมอนะฮะ ก็เวทีบ้านนอกนี่ก็คือ กวาดมาเรียบนะฮะจุดเริ่มต้นในการร้องเพลงเปิด หมวกร้องเพลงของน้องต้นข้าวนี้ก็เกิดมาจากคุณย่าเนี่ยต้องการ เลี้ยงดูน้องต้นข้าวมาอย่างมาตั้งแต่เล็กเลยทำให้ ไม่มีเวลาไปทำงานและต้อง อ่า และต้องขายของมือสองเสื้อผ้าออนไลน์อยู่บ้านได้รับรายได้จากตรงนั้นมาเลี้ยงดูน้องต้นข้าวทำให้น้องต้นข้าวอยาก อยากจะหาทุนการศึกษาเพื่อแบ่งเบาภาระคุณย่านะครับ จากนั้นนำเสื้อผ้าลูกโป่งกล่อง ซุม ไปขายเพื่อนๆที่โรงเรียนบ้างและเปิดหมวกร้องเพลงไปด้วยหลังเลิกเรียนนะครับ ช่วงแรกน้องต้นข้าวเผยว่าอุปสรรค ในการเปิดหมวกร้องเพลงก็คือมีพ่อค้าแม่ค้าในตลาดว่าเสียงดังหนวกหู แต่ก็ ไม่ได้ตอบโต้อะไรเพราะรู้สึกว่าเขารำคาญหรือ เราอาจร้องได้ไม่ดีทำให้ รู้สึก ท้อและเสียใจบ้างโดยคุณย่าคอยให้กำลังใจอยู่ตลอดเลยทำให้ กลับมาสู้ต่ออีกนะฮะโดยเหตุผลแรกที่น้องต้นข้าว ตัดสินใจเข้ามาแข่งขันในการ ในรายการ ดวลเพลงชิงทุนเนี่ยเพื่อต้องการหาทุนการศึกษานะครับเข้าศึกษาต่อในระดับม หนึ่งก็คือมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนั่นเองนะครับหลังจากที่ได้ รับทุนแล้วเนี่ยน้องต้นข้าวก็มีความฝันที่จะ หาเงินเนี่ยสร้างบ้านให้กับคุณย่านะครับ ยังไงก็เย็นนี้นะครับน้องต้นข้าวก็เล่นที่กาญจนบุรี นะครับ ก็ นะฮะก็อย่าลืม ทะเลดาวนะ น้องจะต้อง น้องจะต้องบอกว่าอ่ะ พ่อพ่อแม่แม่เอา เอาโทรศัพท์ออกมาแล้วก็เปิด แฟลชหรือเปิด ไฟนะฮะแล้วก็โยกนะเป็นทะเลดาวนะฮะยังไงก็ พบกับการไลฟ์สดของน้องต้นข้าวกันนะฮะในเย็นนี้ครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อจะไม่พลาดใน คลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ